ลองลองดูไหมลองเปิดใจให้กับนี่ Road DOG ทางของหมา เขาบอกว่ามันเป็นสายเคลือบกันสนิมเทคโนโลยีใหม่อะไรนะ พี วี ดี Ion โอ้ช่างหัวมันเถอะ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะรู้ว่ามันเทคโนโลยีมันคืออะไร ลองให้รู้ by น้าปูลอง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นการลองแล้วมันเล่าสู่กันฟังมากกว่าครับเพื่อนๆฮะในในเรื่องของ accessory ต่างๆเนี่ยบางทีบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยน้าปูต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างภักดีต่อแบรนด์ ภักดีต่อแบรนด์แปลว่าอะไรแปลว่าอ่าอย่างสมมุติว่าเราเคยใช้อะไรที่มันแบบว่ายี่ห้อนี้มาตลอดอ่ะเฮ้ยเราก็จะแบบใช้ตลอดเลยเว้ยเหมือนคนที่ใช้ใช้ยาสีฟันใช้แปรงสีฟันใช้อะไรมาตลอดเงี้ยเฮ้ยเราก็จะใช้ยี่ห้อเดิมๆตลอดน้าปูก็เช่นเดียวกันนะน้าปูเป็นนักดนตรีที่แบบว่าเฮ้ย เวลาที่เราเล่นกีตาร์เนี่ย เราเล่นอาชีพเล่นกลางคืนเนี่ยเราก็จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจในในแบรนด์นี้มาตลอดอ่ะสารภาพตรงก็ได้ปกติที่น้าปูใช้เนี่ยก็จะมีอยู่สองยี่ห้อหลักๆก็คืออ่า Daddy กับอ่า Ericsson อะไรประมาณเราเราจะไม่พูดตรงๆนะเดี๋ยวจะฟ้องเอา Daddy กับ Ericsson เนี่ยมันก็จะมีสายสายกีตาร์ที่เป็นสายธรรมดาสายเคลือบนะปูก็จะใช้เป็นลักษณะของสายเคลือบซึ่งอ่า Daddy เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทส่วน Ericsson นี่ก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยป่ะถามว่าแพงไหมเฮ้ยแพงแต่คุ้มคุ้มในมุมมองของการที่เราได้ใช้ ทำมาหากินอ่ะพูดง่ายๆยังไงมันก็คุ้มแน่นอน ห้าหกร้อย เพราะว่ามันไม่ใช่ของที่เปลี่ยนทุกวันจนวันหนึ่งครับผมทาง ซี ที Music แนะนำใช้คำว่าแนะนำนะปูว่าเฮ้ยนะปูลองลองดูไหมลองเปิดใจให้กับนี่ Road DOG ทางของหมา เขาบอกว่ามันเป็นสายเคลือบเว้ยที่ที่ทาง ซี ที Music เนี่ยนำเข้ามาจำหน่าย ในราคาเริ่มต้นที่แบบว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเฮ้ยมึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทสายเคลือบปกตินะเคลือบปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วก็เคลือบพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทแล้วมูก็ เอาดิ <laughs> อยากให้ลองก็ลองเพราะอะไรหนึ่งเลยฟรี คราวนี้ก็เลยเอามาแกะลองนะปูแกะเจ้าเคลือบพิเศษเนี่ยเบอร์สิบสองเลยนะเอาเอามาลองอ่ะให้ดูว่าแกะคือคือใส่มาเรียบร้อยแล้วใส่มาในกีตาร์ของน้าปูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสายเคลือบกันสนิมเทคโนโลยีใหม่อะไรนะ พี วี ดี Ion โอ้ช่างหัวมันเถอะ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะรู้ว่ามันเทคโนโลยีมันคืออะไรเราอยากจะรู้แค่ว่าสัมผัสที่เราได้จับมันเป็นยังไงมันแตกต่างยังไงกับไอ้ สายเคลือบที่เราใช้อยู่ประจำไม่ว่าจะเป็น Daddy ชุดละห้าร้อยหรือว่าจะเป็น Ericsson ชุดละหกร้อย เจ็ดร้อยแต่เจ้าตัวนี้ฮะ เคลือบพิเศษตัวนี้สองร้อย ยี่สิบบาท โคตรถูก สองร้อยยี่สิบ ถ้าพูดถึงถ้าเอาไปเทียบกับ Daddy นะ Daddy ในในรุ่นสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยเราก็จะได้เป็นสายธรรมดาป่ะสายไอ้บรอนธรรมดาเนี่ยอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า เพื่อนๆลองฟังเสียงก่อนดีกว่านะครับผมน้าปู strum นะคือไม่ได้ปรับไม่ได้แต่งอะไรเลยเป็นอัดเสียงจากไมค์ตรงๆเนี่ย สายหกเพี้ยน สายหกเพี้ยน <laughs> ตั้งสายแป๊บหนึ่ง ทำไมมึงไม่ตั้งมาก่อน เป็นคนที่แบบว่า อ่าเล่นไปหกมาแล้ว อันนี้คือเบอร์สิบสองนะอ่ะคราวนี้เราลอง โอเค strum แล้วก็ picking หรือว่าเกาเรื่องครับเราให้ความเป็นธรรมกับเขานะ น้าปูมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเฮ้ย มันไม่มีอะไรเว้ยที่มันจะแพงโดยไม่มีเหตุผล สายกีตาร์ก็เช่นเดียวกันฮะตัวนี้ Road DOG นะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเล่าให้ฟังถึงสัมผัสก่อนเผื่อเพื่อนๆอยากที่จะ ซื้อมาลองนะครับในเรื่องของความสัมผัสสัมผัสในที่นี้คือ เวลาที่เรากดลงไปอย่างเงี้ย มันมีความกระด้างมันมีความตึงแค่ไหน น้าปูให้ผ่านเลยให้ผ่านเลยในแง่ของสัมผัสเนี่ย เราพูดกันแบบตรงๆว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับสายในท้องตลาดทั่วไปในราคาเรนจ์ประมาณ สองร้อยหรือว่าร้อยไปปลายเนี่ยเฮ้ย ตัวเนี้ยให้ความรู้สึก นิ่มและไม่ตึงมือไม่ไม่ไม่ตึงมือเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนของ ไอความลื่นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเฮ้ยแน่นอนอ่ะคุณจะเอาไปเทียบกับ Daddy หรือว่า Erickson ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีความ เนี่ยเวลาที่เราสไลด์อย่างคนที่อาจจะเล่น fingerstyle เนี่ย อ่าเวลาที่สไลด์หรือเวลาที่ไหลเนี่ยมันก็จะมีความตึงๆนิดนึงมันไม่ถึงกับว่าลื่นปื๊ดเหมือน Ericsson Ericsson นี่คือลื่นแบบว่าเหมือนมีคนเอาน้ำมันหมูมาทาอะไรเงี้ยแล้วปูเล่นช่วงแรกๆกับเปลี่ยนสายอ่าให้เป็น Eric ช่วงแรกๆเนี่ยคือแบบว่าความรู้สึกเลยคือแบบ ต้องตั้งสติให้ดีอะถ้าถ้าเปลี่ยนคืนนี้แล้วไปเล่นทันทีเลยนะเพราะมันจะมีความแบบลื่นมากแต่ว่าเจ้าตัวนี้ฮะเขาจะอยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็น DAT กับความเป็น Eric อะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ถึงกับลื่นปื๊ดแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ฝืดเลยมากมายนะครับส่วนเนื้อเสียง ลองฟังแบบว่าเป็นไฟฟ้าดูไหม อ่ะแล้วปูเปิด delay เอาไว้เยอะไปหน่อยปิด delay ก่อน ลดลงมานิดนึงใส่เบสเข้าไปหน่อย อือหือ เอ่อตอนที่เล่นเป็นไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม มันก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับคุณภาพของปิกอัพของเราด้วยอ่ะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะคุณไม่ว่าคุณจะใช้สายกีตาร์อะไรก็แล้วแต่เมื่อเล่นอยู่ในส่วนของภาคไฟฟ้าเนี่ยเฮ้ยปิกอัพหรือว่าตัวรับสัญญาณเสียงมีผลค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาตัดสินสายกีตาร์โปร่งว่าเอ้ยเอาไปเล่นกับ เสียบไฟฟ้าแล้ว มันดีหรือไม่ดีมันเทียบกันได้หรือไม่ได้กับยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นนะปูมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ใจร้ายต้องบอกว่าใจร้ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นกีตาร์โปร่งฮะเราอยากจะดูเสียงกีตาร์โปร่งเนี่ยเฮ้ยเทียบโปร่งธรรมดาคุณภาพเสียงเป็นไง น้าปูให้ความรู้สึกว่าเขามีความ เอ่อยังไม่ยังไม่ถึงกับใสปิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะยังไม่ถึงถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้อยู่สัก แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็คือจะมีความแบบว่า แต่ในเรื่องของความชัดเนี่ยชัดนะ เออโน้ตโน้ตเวลาที่เราดีดเนี่ย เฮ้ยมันมีความชัด สัมผัสมีความค่อนข้างค่อนข้างนุ่มอยู่สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงขนาดที่เรียกว่านิ่มแบบว่าลิกไม่ถึงขนาดนิ่มแบบแดดอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าเฮ้ยของราคาสองร้อยมันจะไปเทียบสี่ซาห้าร้อยมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่เรื่องของน้ำเสียงเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางเว้ยมันจะอยู่กึ่งกลางคือมันยังไปไม่ถึง มันยังไปไม่ถึงแดดหรอกมันยังไปไม่ถึงเรกหรอกแต่ว่า เราฟังแล้วเรารู้สึกได้ว่าเออมันจะมีความ ความทุ้มต้องเออใช่ใช่มันจะมีความทุ้มนึกอยู่นานเลยคำนี้ คือถ้าเอาไป strum คอร์ดเนี่ย มองไปบนนภาค่ำคืนที่ฟ้ามีดวงดาวเฮ้ย ให้ความรู้สึกที่ที่แน่นแน่นแน่นแต่ถ้าเอาไปแบบว่า picking เงี้ย ยังให้ความรู้สึกที่ปลายเสียงอาจจะยังไม่ ยังไม่ยังไม่กระจ่างมากเกินไปแต่มันก็มันก็อยู่ในเกณฑ์ของมันที่ดีนะถามว่าเอาเราพูดมาขนาดนี้นะปูแนะนำไหม บอกเลยฮะถ้าสายเล่นกลางคืน เนี่ยพอเราเสียบเข้ากับแอม ทุกอย่างอยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัสเราปรับที่ตู้แอมของมันถ้าเป็นนักดนตรีกลางคืนเล่นทุกวันแล้วต้องเปลี่ยนสายบ่อยๆเฮ้ยแก ชุดหนึ่งสองร้อยบาทเว้ย สองร้อยบาทสองร้อยยี่สิบบาทอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยได้ห้าชุด
Wow.
สำหรับใครที่อาจจะมองว่าตัวเองงบน้อยทุนน้อยนะปูมองว่า Road Dog ตัวนี้ เฮ้ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจฮะนี่ขนาดนะปูใช้เบอร์สิบสองนะยังมีความรู้สึกได้เลยว่าเออ มันไม่ตึงจนรู้สึกว่าต้องต้องหวาดกลัวต้องรู้สึกแย่ฮะ Road Dog ครับผมนะฮะจาก ซี ที Music นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะเคลือบธรรมดาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเคลือบพิเศษเลยสองร้อยยี่สิบบาทเฮ้ยโคตรโคตรถูกเลยอันนี้อันนี้พูดจริงๆในฐานะของคนที่เล่นดนตรีสัมผัสที่ได้รับ คุ้มคุ้มในราคาของมันนะฮะแต่ในเรื่องของความกระจ่างใสคุณไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครครับผมเขามีดีของมันเหมือนคนเราฮะหน้าตาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถามว่าปูนะปู เลือกที่อยากจะใช้มันไหมเฮ้ยต่อไปเนี้ย เขาจะอยู่เคียงข้างเรา <laughs> อีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาจะอยู่เคียงข้างเราเหตุผลเพราะอะไรหนึ่งราคาถูกสองขาดไม่เสียดายซื้อเปลี่ยนใหม่ได้เรื่อยๆเครื่องพิเศษสองร้อยยี่สิบบาทคุณแล้วเสียงก็ ไม่ได้ขี้เหร่เลยไม่ได้ขี้เหร่เลยเสียงดีด้วยซ้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะได้คุณภาพเสียงที่มันดีกว่านี้อ่าที่มันใสกว่านี้ที่มันปิ๊งที่มันรื่นที่มันกระจ่างกว่านี้ไปอิเล็กห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยไม่มีใครว่าเพราะน้าปูก็ใช้อยู่แต่วันนี้เศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> สองร้อยยี่สิบเดี๋ยวสั่งเพิ่ม <laughs> ห้าชุดเลย <laughs> พันหนึ่งลองให้รู้ลองให้ดูลองให้ฟังเรามาบรรยายให้เพื่อนๆได้รับรู้กันวันนี้ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะน้าปูก็พูดไปตามความรู้สึกที่ได้จับได้เล่นได้ลองได้ฟังได้ดูนะครับเพื่อนๆตัดสินด้วยตัวเองนะฮะไม่ต้องเชื่อน้าปูก็ได้แต่ถ้าเชื่อน้าปูนะครับผมสั่งซื้อได้ที่ ซี ที Music Road Dog เคลือบธรรมดาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเคลือบพิเศษเลยที่น้าปูใส่เข้าไปตรงนี้สองร้อยยี่สิบบาทจากลากันไปก่อนครับผมน้าปูจะมีอะไรมาทดสอบทดลองให้ฟังกันอีกครั้งนั้นค่อยมาคุยค่อยมาว่ากันวันนี้บ๊ายบาย <laughs> ขออีกสักห้าชุด <laughs>